อ่าสวัสดีครับแมนแมนครับ แมนเบิร์ดเลยนี่ครับผมอยู่ด้านหลัง อ่าสวัสดีครับผม อ่าวันนี้ก็มาพบกับภูผานะครับนี่อันนี้คุณหนุ่ยนะครับ อ่าอันนี้เบิ้งเบิ้งได้เบิร์ดเลยครับพี่เขามาไม่เบิร์ด นะครับ อันนี้คุณหนุ่ยแล้วก็ครอบครัวนะครับผม อ่านัดมาดูรถ แอล สี่สิบ นะครับ อ่าแต่ว่าคันนี้เบิ้งช่วงเรางามกว่าหมูอยู่ แต่ว่ากับเดินเบิ้งรอบๆก่อนก็ได้ครับ ระวังรอสร้างมานะครับผม นี่นะครับ ก็มาดูตัว แอล สี่สิบ นะครับ ตอนนี้รถเข้ามาใหม่นะครับผมเยอะมากเลยนะครับ จัดโปรโมชั่นด้วยนะครับผมส่วนลดนะครับอ่าอย่างเช่นคันนี้นะครับผมที่กำลังดูกันนะ ปี หกสี่ นะครับเนี่ย ปี หกสี่ พันกว่าชั่วโมงเองนะครับ รถสวยนะคันนี้ ดาวอยู่ที่ แปดหมื่น แต่ว่าได้ส่วนลดไปแล้วนะครับผมเหลือดาวอยู่ สามหมื่น เท่านั้น นี่เหลือดาว สามหมื่น ถูกๆเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับผม ว่าลูกค้าชอบคันไหนนะครับ นี่นะครับ ก็บอกแล้วนะครับผมช่วงนี้รถเข้ามาใหม่นะครับกำลังดูนะครับผม ก็ปีรถปีหกสี่เหมือนกันนะครับ อันนี้คันนี้นะครับผมอยู่ที่เจ็ดร้อยชั่วโมงนะครับ แต่คันนี้นะครับผมอยู่ที่หนึ่งพันสี่ร้อยชั่วโมง แต่ว่าโอ้สภาพรถสูสีกันนะครับ เดี๋ยวก็ดูนะครับผมว่าลูกค้าจะไหวเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าคันนี้นะครับผมเราจะดาวอยู่ที่อ่าสี่หมื่นกับห้าพันบาท แต่คันนี้จะดาวอยู่ที่สามหมื่นนะครับ ปีรถปีหกสี่เหมือนกันนะครับ คันนี้เจ็ดร้อยกว่าชั่วโมงนะครับอ่าเดี๋ยวรอลุ้นกันลูกค้ากำลังตกลงกันนะครับผมนี่คุณหน่อยนะครับอ่าก็เป็นตัว เอส พี เหมือนกันด้วยนะครับผมตอนนี้บอกแล้วรถเข้ามาใหม่เห็นไหมครับนู่นนะครับผมกองทัพรถไถนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าไปเลือกมาแล้วผมสองคันนี้ว่าจะเอาคันไหนเนาะนะครับอ่าเดี๋ยวภูผาให้ดูรอบๆคันคันนี้ สวยเอี่ยมยางก็ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมยังเหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้ชั่วโมงการใช้งาน อยู่ที่นะครับผม เจ็ดร้อยหกสิบห้า ชั่วโมงนี่นะครับ อันนี้คุณหนุ่ยนะครับ มาพร้อมกับครอบครัวนะครับ อันนี้รถมาจากหนองคายนะครับแต่ว่าดูแล้วนะผมใจลูกค้านะผมมารถคันหนองคายนะครับผมประมาณสักอ่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม <laughs> อ่าเดี๋ยวอีกสักหน่อยนะครับผมดูกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูนะครับผมว่าจะปิดการขายได้ไหมและแล้วนะครับผมลูกค้าก็จองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่านี่นะครับมัดจำหนึ่งหมื่นห้าพันนะเดี๋ยวเยี่ยมครับผมเยี่ยมนะครับ นี่โอเคนะครับผมเดี๋ยวก็ทำการจองกันนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อ่าโอเคนะครับผมถ้าว่าถูกใจนะครับผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องครับผมกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมกิ้งๆให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผมเซลล์ภูผานะครับถ้าว่าลูกค้าท่านใดนะผมสนใจอยากจะเข้ามาดูรถแบบนี้นะครับก็โทรมาภูผานะครับผมที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สามห้าสี่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ได้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย